ประกาศเลิกรับงานชั่วคราวครับคุณผู้ชมสำหรับโชครถแห่นักร้องชื่อดัง และก็นัสผู้จัดการหรือว่าภรรยาของเจ้าตัวเนี่ยที่เจ้าตัวได้มีการโพสต์ภาพโมเมนต์ในช่วงที่ผ่านมาว่า ภรรยาเนี่ยกำลังตั้งท้องได้ 8 เดือนฮะ โดยล่าสุดเนี่ยได้มีการอัปเดตข้อมูลว่า ของงดรับงาน 8 วันไปคลอดลูก นัสภรรยาของโชคเนี่ยได้เปิดเผยว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยจะคลอดลูกตามกำหนดที่หมอนัดไว้ โดยทั้งคู่เนี่ยมีการถ่ายภาพสวยๆ ภาพหวานๆ ภาพโมเมนต์พ่อและลูก ในสตูคล้ายๆพรีเวดดิ้งกันเลยทีเดียวนะคุณผู้ชม โดย นัสผู้จัดการและภรรยาโชครถแห่เนี่ยก็มีการออกมาประกาศงดรับงานชั่วคราวจ้า 8 วันเต็ม เพราะต้องเตรียมตัวคลอดตามกำหนดของแพทย์ ที่กะไว้ล่วงหน้าแล้วก็เนี่ยครับคุณผู้ชมในช่วงที่ผ่านมาเราก็จะเห็นภาพสวยๆงามๆของคุณพ่อโชค คุณแม่นัสเนี่ยออกมาอย่างต่อเนื่องนะฮะเนื่องจากว่าเจ้าตัวเนี่ย ได้มีลูกคนแรกร่วมกันนะฮะต้องบอกว่างานนี้เนี่ย คุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยโหตื่นเต้นกันยกใหญ่ครับจะมีทายาทลูกตัวน้อยในอนาคตว่าจะมีการเป็นรถแห่หรือว่าวงรถแห่ตามรอยคุณพ่อหรือไม่นะฮะก็ ขอภาวนาให้ทั้งคู่นะครับคลอดออกมาอย่างปลอดภัยแล้วก็แข็งแรงมีลูกน่ารักน่ารัก ให้แฟนคลับแล้วก็ผู้ที่ติดตามเนี่ยได้ยนโฉมกันนะครับผม